ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำปีงบประมาณ 2567 โรงเรียนบ้านบุหนองเทา ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 128 หมู่ 8 ตำบลช่อผกา อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 117 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 13 คน มีผู้ขอรับการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 ทั้งหมด 9 คนดังนี้ 1. นายชัยวัฒน์ ปิลวาส ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ วิชาเอกศิลปะ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. นางชัญญา ปิลวาส ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ วิชาเอกภาษาอังกฤษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 3. นายวุฒิศักดิ์ สายสกุล ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ วิชาเอกเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 4. นายวิชัย แพร่งสุวรรณ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ วิชาเอกคอมพิวเตอร์ ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 2 5. นางสาวอนุสราชวนรำ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ วิชาเอกภาษาอังกฤษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 6. นางสาวธิดารัตน์ เตชะพุทธ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ วิชาเอกวิทยาศาสตร์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 7. นายวสันต์ โมห้างว่า ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ วิชาเอกคณิตศาสตร์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 8. นางสาวดวงสุรี หลงมัจฉา ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ วิชาเอกการประถมศึกษา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 9. นางสาวชัชดาพร บัวโฮม ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ วิชาเอกปฐมวัย ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 1 สำหรับการนำเสนอข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ